อ่า พี่น้องเอ้ยวันนี้บุญคนเดียวบุญกฐินน้ำกัน เออ มาบุญกฐินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ตลาดก็ย้ายหวีมาแล้วล่ะมาให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเฮ็ดทำความสะอาด เจ้าบุญกฐินบ้านเฮา วันที่สิบเจ็ดสิบแปดพี่น้องบุญกฐิน บุญกฐินสามัคคี ระหว่างบ้านเฮา ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตัดเอาเพื่อเอาซาเด็กมาแล้วฟื้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเอาอยู่ได้ฟื้นน่ะ เขาทายอยู่เด้อ เอาพี่น้องทุกคนดูนะเบิ่งเอา เบิ่งรถเบิ่งลาเด้อพี่น้องเอ้ยรถรถรถ เด้อเพื่อทางรถเด้อ คุณกำลังมาพัฒนาพี่น้องหนทางเพื่อเดียวบุญกฐิน เอาไปเที่ยวรวมกันระหว่างมนุษย์บุญนกเกษตร หัวนะครับนนสมบัตินี่ละคล้ายๆ พี่น้องกำลังขยายมาเรื่อยกำลังมาหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง ก็พัฒนาทุกอย่างก่อน ให้พี่น้องให้ความร่วมมือกันหลายๆทุกคนก็ดีทุกอย่างเลยพี่น้อง จะเติมบ้านเฮา ช่วยกันพัฒนาทุกบ้านทุกตอง สามัคคีพลัง ต่างสันดีๆ เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง กำลังพัฒนากันเงาไม้เงาอะไรดีๆงามๆสิไล่เบิ่งเอา ไปไปเรียกก่อน โสบ่ดีก็เอาโสเบิ่งรถนำเด้อพี่น้องเอ้ยรถหลายเด้อรถเยอะรถเยอะบ่รถหลายดอก เออฮอดปากทางระวังนนทบุญนนเกษตร หาสี่โลหาโลล่ะพี่น้อง แมนเออ สี่หาโลแมน ได้มาหลายถุงปุ๋ยได้ล่ะ ไปเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องหลายกำลังเริ่มมาเรื่อยๆตลอดไปเรื่อยๆ อืม ไปเรื่อย มันก็เอาเคียงตัดเอา อืม <coughs> กำลังพัฒนากันไปเรื่อยๆพี่น้องกำลังลางมาหลาย เห็นถนาตุตาผู้นำผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตไทยบ้านพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันทุกคนละพี่น้อง คำทุกฝ่ายซอยกันคนละไม้คนละมือ มีทั้งไม้มีทั้งมือล่ะครับพี่น้อง
ล้มทับก็อยู่ในหันตัวเนาะ ต้นในในตัดไป มันต้องไปยืนทางหุ่นขวาลงเอา
นั่นนะพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยหลายๆ อืม ไปเรื่อย เฮ็ดทำ